ยุคนี้ทุกคนมีสื่อในมือ ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของสื่อได้ ทุกคนสามารถโปรโมตตัวเอง โปรโมทธุรกิจตัวเอง โปรโมทงานตัวเอง โปรโมทสิ่งที่ตัวเองทำทุกคนสามารถเข้าถึงผู้คนได้ผ่าน socialmedia ใครก็เป็นเจ้าของช่องได้ ใครก็โด่งดังได้ ใครก็สามารถประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาอันสั้น เดี๋ยวต่อไปโค้ชโอจะมาเพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตาม First impression ยังไงให้ผู้คนว้าว วิธีการปรากฏกายเพื่อสร้างความประทับใจแรก โอ้คุณสามารถเรียนได้ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหน เป็นเจ้าของกิจการ เป็นพนักงานบริษัท เป็นผู้บริหาร เป็นแม่ค้า เป็น speaker นักพูด หรือแม้กระทั่งใช้เทคนิคในการใช้น้ำเสียงหรือการปรากฏกายแบบเนี้ยสื่อสารกับคนในครอบครัว หรือพูดคุยกับลูกน้อยหรือสามีภรรยา มันเป็นเสน่ห์ในตัวเองอย่างหนึ่งและสามารถสร้างเอกลักษณ์ โอ้เรื่องราวเหล่านี้นะสนุกมากๆ รู้ไหมเคล็ดลับในการสร้างเสน่ห์นอกจากการใช้เสียง รอยยิ้มท่าทางบุคลิก มันยังมีลึกในถึงของเทคนิคการใช้สายตา การใช้รอยยิ้ม